สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ดีเด่น ประจำปี 2528 ศาสตราจารย์ ดร.สกล พันธ์ยิ้ม อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชีวิต วัยเด็กของผมเนี่ยผมก็ชอบมองดูท้องฟ้า มองดูนก แล้วกอบกับว่า มีโอกาสเปิดนะให้มีการสอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศ ในสาขาวิทยาศาสตร์ในสาขาชีววิทยา แล้วก็ผม เมื่อได้ทุนแล้วผมก็ไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย แคลิฟอร์เนียที่เบิร์กลีย์
ค่ะ
นะฮะ ก็ไปเรียนปริญญาตรีทางชีววิทยา เมื่อจบปริญญาตรีแล้วผมก็ไปต่อปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัย ไอโอวา University of Iowa
แล้วงานวิจัยชิ้นไหนที่ทำให้อาจารย์ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นคะ
เรื่องยุงเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญอย่างมาก ยุงเนี่ยเป็นพาหะนำโรคหลายๆอย่าง นอกจากจะกัดเราทำให้เกิดความรำคาญแล้วนะ ตอนนี้ ผมก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะมีทำอย่างไรความรู้เราเนี่ยทำอย่างไรบ้างที่จะไปช่วย ควบคุมปริมาณ ยุงให้ได้ นะแล้วกอบกับมีคน เขาค้นพบแบคทีเรียตัวหนึ่ง Bacillus thuringiensis ซึ่ง แบคทีเรียตัวนี้สามารถจะฆ่าลูกน้ำยุงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมก็สนใจโดยที่มา ถามว่าเอ๊ะ มันฆ่าลูกน้ำยุงได้อย่างไรนะ ก็ได้มาศึกษาตรงนี้มาศึกษาจนทราบว่า มันฆ่าลูกน้ำยุงเนี่ยเพราะมียีนซึ่งสร้าง โปรตีน toxin นะ ซึ่งเมื่อลูกน้ำยุงกินแล้วเนี่ยมันก็จะไป จับกับกระเพาะลูกน้ำยุงแล้วก็ทำให้ เซลล์ของกระเพาะลูกน้ำยุงเนี่ย มัน พูดง่ายๆคือแตก แล้วก็ทำให้ลูกน้ำยุง ตายได้
แล้วอย่างเวลาอาจารย์ทำงานวิจัยแล้วมันมีอุปสรรคเนี่ยค่ะ อาจารย์ทำยังไงถึงจะสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆตรงนั้นมาได้ค่ะ
คือทำการทดลองเนี่ย บางทีโอกาสที่จะ เฟลเนี่ยมากกว่าครึ่ง นะ อันนี้บอกตัวเองอยู่เสมอ แต่ในความจริงแล้วเมื่อเฟลแล้วก็หยุด กลับไปบ้านแล้วก็ทำลืมๆมันซะ นะลืมๆมันซะ ทำใจให้สบายๆนะ เสร็จแล้วก็ เนื่องจากแล้วกลับมาใหม่เพราะใจเรามันรักมันจดจ่ออยู่กับมันอยู่